มาแล้วค่ะ เจอกันอีกแล้ว วันนี้จะพามาชมบ้านหลังใหญ่ในอำเภอสารภี บ้านเดี่ยวชั้นเดียวทำเลดีอยู่ในชุมชนนะคะ หลังนี้น้ำไม่ท่วม เนื้อที่ หกสิบสองจุดสองศูนย์ ตารางวา บริเวณรอบบ้านมีพื้นที่กว้างขวาง สามารถจัดสวนหรือตกแต่งสวนให้สวยงามได้จะพาไปชมรอบบ้านกันค่ะ
เดี๋ยว
มาค่ะไปชมกัน พื้นที่หลังบ้านมีโครงหลังคาแล้วก็ทำกันสาดกันฝนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมติดตั้งแท้งน้ำ ปั๊มน้ำและเครื่องกรองน้ำไว้เรียบร้อยแล้ว บริเวณรอบบ้านค่อนข้างกว้างขวางเราสามารถเดินได้เลยนะ ดูในส่วนของหน้าบ้านกันค่ะ
นะคะ
หน้าบ้านต่อเติมโรงรถแล้วก็มีสนามหญ้าหน้าบ้านนะคะ ต่อไปเข้าไปชมในบ้านกันค่ะ ภายในบ้านก็มีห้องโถงที่ค่อนข้างกว้างนะคะเป็นห้องนั่งเล่นวางชุดโซฟาใหญ่ๆได้หนึ่งชุดเลยนะคะ
จัด
เนื่องจากภายในบ้านมีพื้นที่ใช้สอยเยอะ แบ่งเป็นสามห้องนอนและสองห้องน้ำ ภายในห้องนอนติดแอร์ครบทั้งสามตัว ประตูและหน้าต่างก็ติดเหล็กดัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ว้าวที่สุดก็คือห้องนอนใหญ่ค่ะ กว้างมาก แล้วมีห้องน้ำในตัวด้วยห้องนอนเล็กอีกสองห้องก็ไม่ธรรมดานะคะ
ส่วน
สามารถวางเตียงห้าฟุตได้แบบสบายๆเลย บ้านหลังนี้แนะนำสำหรับอยู่อาศัยเอง หรือว่าจะลงทุนปล่อยเช่าได้นะคะ รับรองว่าคุ้ม ส่วนห้องครัวก็กว้างขวางค่ะ สะดวกสบาย บ้านหลังนี้อยู่ในทำเลที่ดีนะคะ อยู่ในชุมชนเพื่อนบ้านก็ดีค่ะ สามารถเดินทางเข้าเมืองได้ภายใน ยี่สิบ นาที เดินทางไปสนามบินเชียงใหม่ ยี่สิบห้า นาที อยู่ใกล้ตลาดวัดป่างิ้วค่ะ เดินทางแค่ ห้า นาทีเท่านั้น บ้านพร้อมเข้าอยู่แล้ววันนี้ บ้านที่ใช่ในทำเลที่คุณเลือก ราคาเพียง สองจุดสี่ ล้านบาทเท่านั้นค่ะ สนใจทักหารุ้งได้ค่ะ